Welcome to ModeSathorn Hotel โรงแรมไลฟ์สไตล์ใจกลางกรุงเทพผสมผสานความหรูหราทันสมัยเด่นด้วยดีไซน์โมเดิร์น
โล ที่ โดด
มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Facility ที่มีให้แบบจัดเต็มฟิตเนส
มี พร้อม ทั้ง
สปาสระว่ายน้ำ
ส
Infinity pool บนชั้นดาดฟ้าบาร์
บา
rooftop ที่มีวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพเหมาะมากกับการมา
เหมาะ
staycation ที่สุด
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ ModeSathorn Hotel ไฮไลท์ห้องพักของที่นี่คือ
ที่
จะมีกระจกบานใหญ่ภายในห้องนอนและห้องน้ำที่คุณจะได้มองเห็นวิวกรุงเทพมหานครแบบพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพิกัดตั้งอยู่บนถนนสาทรติดกับ
พิ ติด
บี ที เอส สุรศักดิ์เดินทางสะดวกสบาย
เดิน
ใครกำลังมีแผนมาพักผ่อนแนะนำให้ save คลิปนี้ไว้ได้เลยเข้ามาก็จะเจอกับล็อบบี้ที่สวยงามกว้างขวางพร้อม
เด็ก
welcome drink ที่ดื่มแล้วบอกเลยว่าสดชื่นมากเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ไปดูห้องพักกันต่อเลยรอบนี้เราจองมาเป็นห้อง
เช็ค รอบ
Metropolitan Chic มานะครับอยู่ที่ชั้น
อยู่ที่
ยี่สิบหก เปิดห้องมาคือต้องร้องว้าวกับ interior สุดหรูที่คุมโทนดำเทาสุด luxu ห้องถูกแบ่งสัดส่วนไว้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องน้ำหรือโซนอ่างอาบน้ำที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆแช่ bath bomb ผ่อนคลายชิลๆกันได้เลย amenity ที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้แบบครบจบ
เอ้ย คือ
so good มาก
มาต่อกันที่โซนห้องนอนเตียงนอนขนาดใหญ่นุ่มนิ่มนอนสบายมีสมาร์ททีวีจอใหญ่ๆให้ชมกันยาวๆตลอดคืนโซนโต๊ะทำงานกว้างๆแบบนี้กระจกบานใหญ่ที่มองเห็นวิวเมืองแบบ
มี และ มี พร้อม
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่งชมวิวจิบกาแฟหรือนั่งทำงานคือดีต่อใจทุกตรงเลยจริงๆวันถัดมาก็ตื่นมา
จะ ก็ เช้า
enjoy eating กับอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติของโรงแรมมีลายอาหารให้แบบแน่นๆ
ที่ ทั้ง
หมดนี้ทานกันได้เลยแบบไม่อั้นรองว่าอิ่มเอมกลับบ้านกันทุกคนอย่างแน่นอน
รับ
ถ้ากำลังจะมีแผนมาพักผ่อนหรือมาทำงานที่กรุงเทพเมื่อไหร่แนะนำให้
หรือ แนะ
booking ModeSathorn Hotel รอไว้ได้เลยรับรองว่าต้องประทับใจมี
รับ และ
moment ดีๆกลับบ้านแบบเราสองคนอย่างแน่นอน
มาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย